ตรงนี้คือวิหารวัดสุทัศน์เทพวรารามครับ ส่วนโบสถ์จะอยู่ถัดไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นที่ที่คนสาธุชนทั่วไป จะมาสวดมนต์ปฏิบัติภาวนา ร่วม พิธีกับพระที่วัดสุทัศน์ ทุกวันพระก็มีคนแต่งชุดขาว คนหลายวัยมาประพฤติปฏิบัติธรรมกันนะครับ
ไปเรียนนอก
คุณป้าคนนี้ก็คนนึง
แม่ท่องคาถาอะไรมุนินทะอ่อนเนี่ย นะโมสามจบมุนินทะวัฒนาพุทธะคัพภะสัมมาสุตรีปานินังสรณังวาสมัยหังปิยนะ
ฝนใกล้ตกแล้ว วันนี้วันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ กรุงเทพมหานครครับตรงนี้เป็นด้านหลัง พระอุโบสถ ที่ใช้ในการ สวดมนต์ทำวัดและผู้ที่มีใจ ประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะมา นั่งสมาธิร่วมสวดมนต์บำเพ็ญภาวนาในโบสถ์นี้ ด้านนี้เป็นด้านหลังนะครับ บรรยากาศดี มีที่วัดนี้วัดสุทัศน์เทพวราราม ก็มีการเปิดเทปธรรมะ วัดสุทัศน์เทพวรารามครับ